สวัสดีครับ อยู่กับผม Plakem วันนี้อยู่ใน map Dixit นะครับ กับอัปเดต Valentine and Fish อัปเดตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ งั้นมาอัปเดตแรกเลยนะครับ อัปเดต Valentine's มีเกาะ Valentine's นะครับ กับของให้ขุดมากมาย และยังมีกล่องของขวัญที่ขุดได้จากเกาะอีก มีอยู่ 3 กล่องครับ กล่องแรกนะครับ Gift of Enchant ถ้าเราเปิดเราจะได้ Royal Morel 10 ตัวนะครับ เอาไป Enchant ที่ขุดของเรา และกล่องต่อมาครับ กล่องที่ 2 Gift of Heart กล่องนี้เราจะเปิดได้ที่ขุดหัวใจนะครับ ที่ขุดหัวใจมีความสามารถคือในการขุดแต่ละครั้งนะครับ มีโอกาส 50%ที่จะติดสถานะหัวใจ แล้วสถานะหัวใจจะสามารถเพิ่มมูลค่าของได้เป็น 2 เท่านะครับ แล้วกล่องต่อมานะครับ กล่องสุดท้ายกล่องที่ 3 Gift of Sky นะครับ กล่องนี้มันจะให้บอลลูนกับเรานะครับ ใช้เป็นสัตว์ขี่ครับ กิจกรรม Valentine's ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีกิจกรรมให้เรามานั่งแลกของอีกนะครับ เราสามารถแลกของได้ที่ ABC กลางเกาะ Valentine's ได้เลยนะครับ ของที่ใช้แลกคือ Broken Heart ครับ สามารถขุดหาในเกาะ Valentine's ได้เลย งั้นผมจะมาอธิบายของชิ้นแรกที่แลกได้นะครับ และมีราคาถูกที่สุดใช้แค่ 10 Broken Heart นะครับ คือ Title ครับ เป็นฉายาที่อยู่บนหัวเรานะครับ ฉายามันจะมีชื่อว่า Heartbreaker นะครับ ใส่เท่ๆอยู่บนหัวเลยครับ แล้วของชิ้นต่อมานะครับ ใช้ 25 Broken Heart ครับ นั่นคือเรือหงส์ครับ เรือหงส์สวยๆที่สามารถขี่ไปเกาะไหนก็ได้ครับ แต่ผมว่ามันน่าจำเป็นแล้ว เพราะเราก็มีสายขี่ที่บินได้กันหมดแล้ว แล้วของชิ้นต่อมานะครับ ใช้ Broken Heart 75 ชิ้นในการแลกนะครับ นั่นคือกระเป๋าหัวใจครับ สามารถเก็บของได้ 150 ชิ้นนะครับ ถ้าเราแลกแล้วเราสามารถมากดรับกระเป๋าได้ที่โต๊ะข้างๆ ABC ได้เลยนะครับ และของสุดท้ายที่เราสามารถแลกได้นะครับ ใช้ 150 Broken Heart นะครับ นั่นก็คือ Flying Heart นะครับ เป็นจานบินรูปหัวใจที่เราสามารถใช้ขี่ไปไหนก็ได้นะครับ เป็นจานบินที่ดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็หมดของทุกอย่างในอีเวนต์ Valentine's แล้วนะครับ งั้นเข้าสู่อีเวนต์ต่อมาเลยครับ Rainstorm มีอะไรมั่ง มาดูกันเลยครับ อีเวนต์ Rainstorm ครับ เป็นอีเวนต์ที่เราสามารถขุดปลาขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ มีปลาหลายตัวให้เรามาเก็บสะสมเลยนะครับ และยังมีระดับความหายากใหม่ๆ ก็คือระดับ Exotic นะครับ ที่สามารถขุดได้แค่อีเวนต์นี้เท่านั้นด้วยนะครับ แล้วอีเวนต์ Rainstorm ครับยังมีที่ขุดใหม่มาด้วยครับ นั่นคือที่ขุดเมกาโลดอนครับ ใช้เลเวล 100 ตัง 900,000 ครับ ความสามารถของที่ขุดเมกาโลดอนนะครับ ทุกครั้งในการขุดจะมีสถานะเปียกน้ำติดมากับของด้วยนะครับ สถานะเปียกน้ำสามารถขายของมูลค่าเพิ่มได้คูณ 2 เลยนะครับ และที่ขุดเมกาโลดอนสามารถขุดปลาในอีเวนต์ Rainstorm ได้เลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีอีเวนต์ก็ตาม แต่จะไม่สามารถขุดระดับ Exotic ขึ้นมาได้นะครับ ที่ขุดเมกาโลดอนสามารถหาได้ตอนที่เกิดอีเวนต์นะครับ จะมี NPC ที่นั่งอยู่บนปลากระเบนนะครับ สามารถไปซื้อได้ตรงนั้นเลยครับ จะสุ่ม random อยู่ตาม map เลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดในอีเวนต์นี้นะครับเท่าที่ผมรู้นะ และตอนนี้ผมก็เคลียร์งานเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็จะเริ่มกลับมาอัพคลิปให้ทุกคนแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดตามเราก็ขอขอบคุณมากเลยครับและคนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้ถึงวัน Valentine's แล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีแฟนนะครับขอให้มีความสุขกันนะครับคบกันไปนานๆนะสำหรับคนโสดก็หาแฟนกันให้ได้นะครับรวมถึงผมด้วย ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนสุขสันต์วัน Valentine's นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดการใดก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ